สวัสดีครับวันนี้ศักดิ์ศรีพระเครื่องนะมีวัตถุมงคลมานำเสนอนะครับเป็นกระทิงมหาอำนาจนะหลวงพ่อเงินเตชะธัมโมนะครับออกที่วัดบ้านอ้ออำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะฮะ รายการที่ท่านจะได้เห็นต่อไปนี้นะครับจะเป็นเจ้ามันปูนะจัดสร้าง ที่599ตนนะครับราคาบูชาอยู่ที่250 บาทนะฮะ ขนาดนี้เป็นขนาดพกพานะครับความสูงจะอยู่ที่2เซนความยาวจะอยู่ที่ 3.5 เซนนะฮะ กระทิงมหาอำนาจนะครับมีไว้สำหรับป้องกันสิ่งอัปมงคลต่างๆนะเช่นภูตผีปีศาจหรือว่าสิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็นนะครับ นี่นะฮะเป็นขนาดพกพานะสำหรับด้านนี้นะจะเขียนยันนาชานีติไว้นะครับยันนาชานีตินี่เป็นยันมหาโภคทรัพย์นะครับเป็นยันมหาลาภนะสำหรับทำมาค้าขายนะครับ ส่วนด้านนี้นะจะเขียนยันหน้าใหญ่ไว้กลางหน้าผากนะฮะ หน้าใหญ่นะครับก็เป็นศูนย์รวมจิตใจนะฮะ เงินทองไหลมาเทมาทั้งหลายแหล่นะครับส่วนด้านนี้นะจะเป็นยันนมพทะนะครับ เป็นธาตุดินน้ำลมไฟธาตุทั้งสี่นะครบองค์บริบูรณ์นะครับ ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเขียนชื่อวัด แล้วก็ ชื่อหลวงพ่อไว้นะฮะ นี่ครับส่วนใต้ท้องนะจะอุดผงมวลสารพุทธคุณนะรายการนี้ฝังตะกรุดเงิน1ดอกนะครับมีโค้ดมีหมายเลขกำกับตามที่ท่านเห็นนะฮะ นี่นะเจ้ามันปูนะถ้าท่านใดบูชาไปแล้วไม่มีที่จะอัดพลาสติกกันน้ำนะครับก็สามารถที่จะสั่งเราอัดเพิ่มเติมได้นะฮะ อัดพลาสติกแบบนี้ที่เรานะราคาแบบนี้นะอัดแบบนี้อยู่ที่ราคา150 บาทนะครับ ถ้าเป็นขนาดนี้นะขนาดพกพาเช่นกันนะฮะ นี่นะอัดไว้ตั้งที่โต๊ะทำงานหรือว่าตั้งหน้ารถหรือว่าตั้งที่บ้านก็ได้นะฮะสำหรับท่านที่ไม่ชอบบูชาองค์ใหญ่นะครับก็บูชาองค์เล็กเอาไปตั้งได้นะแบบนี้นะครับ หรืออย่าไปตั้งเปล่าๆโดยที่ไม่อัดพลาสติกก็ได้นะตั้งได้เช่นกันนะฮะ สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาชมคลิปเราแล้วนะก็รบกวนกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดโอกาสในคลิปต่อๆไปนะครับ หรือท่านใดจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะก็โทรมาได้นะครับที่ 093-659-5691 นะฮะ ศักดิ์ศรีพระเครื่องนะยินดีรับทุกสายนะครับ สำหรับคลิปนี้นะเราก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ